สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey อยู่ในช่วง Cooking Together นะคะ วันนี้ฟ่อนจะมาทำแพนเค้กซูเฟล่หรือแพนเค้กที่นุ่มนิ่ม เบา เหมือนปุยนุ่น เหมือนหมอน และวิธีทำไม่ยากเลย และเป็น portion ที่ทำแล้วไม่เหลือทำแล้วเสร็จเร็ว ใช้ไข่แค่หนึ่งฟองค่ะ เริ่มเลยดีไหมโอเค เริ่มเลยดีกว่า อย่างที่บอกนะคะ ใช้ไข่ไข่ไก่ใหญ่นะ ใหญ่เนี่ยก็จะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ศูนย์ก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะตอกออก แล้วก็ก็แยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ ไข่ขาวเราจะไว้ในถ้วยที่เราจะเตรียมไว้ตีเป็นเมอแรง กับไข่แดงก็จะไว้ในถ้วยที่เราจะเอามาผสมนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะตั้งสติ โอเค ต้องตอกที่นี้ โอเคค่ะ ตอกเลย จะไม่ใช้ถ้วยเยอะนะคะ เป็นคุณแม่สายขี้เกียจ โอเค ชึบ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  แยกเสร็จแล้วเอาไข่แดงมาไว้อีกที่หนึ่งเลย โอ้ยไข่สดมากเลยอะไข่สดมันจะตั้งเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค เราแยกไข่แดง ไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ เราพักไข่ขาวไว้ก่อนแล้วมาจัดการไข่แดงให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ในส่วนผสมของไข่แดงนะคะ เราจะต้องใส่นมสด เกลือ แป้ง แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ แป้งจะใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ หรือแป้งเค้กก็ได้ ถ้าแป้งเค้กเนื้อจะนุ่มกว่านิดนึง แต่ถ้าแป้งอเนกประสงค์ก็อาจจะแบบขึ้นรูปได้ดีกว่า โอเค ลุยเลยดีกว่า ใส่นมค่ะ นมสดใส่ สิบมิลลิลิตร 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 ใส่นิดเดียวมากๆอ่ะ เพราะนี่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร มันก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นนี้เนาะ เดอะกะเลยค่ะ อ่ะ ใส่ไป ใส่นมสด ใส่นมสด ใส่เกลือ เกลือประมาณหยิบมือค่ะ เพื่อชูรสชาติ แค่นี้พอ แล้วก็แป้ง แป้งเนี่ยเราจะใส่ สิบห้า กรัมนะคะ ถ้าใครมีแป้งอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ ถ้าใครไม่มี มีเป็นแป้งเค้กก็ใช้แป้งเค้กแบบฟ่อนก็ได้ แต่แป้งขนมปังไม่แนะนำนะ สิบห้า กรัม มา โอเค สิบห้า กรัม โห เทรอบเดียวได้ สิบหก กรัม มือแม่เป๊ะมาก ถามว่าจะเทออกไหม ไม่เทออก ใช้ สิบหก กรัมค่ะ ไป และอย่างสุดท้ายคือ กลิ่นวานิลา จะใช้แบบผงหรือแบบน้ำก็ได้นะคะ กลิ่นวานิลาเนี่ยใส่ประมาณครึ่งช้อนชา ช้อนชาก็คือ teaspoon นะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง teaspoon โดยประมาณ ใส่ไปเลย ใส่โลด ชึบ แล้วก็คนให้เข้ากัน ไม่ ไม่ต้องคนจนตีฟองมากๆ คือคนให้มันเข้ากันนะคะ แพนเค้กนุ่มนิ่มของเราจะเห็นว่าใช้แป้งน้อยมากเลย แต่ที่ชิ้นมันใหญ่ฟูเนี่ยมันจะใหญ่ฟูและ fluffy ได้ด้วย ไข่ขาวที่เราจะต้องมาตีกันค่ะ สูตรนี้ ต้องใช้เครื่องตีไข่นะ นี่นะคะก็คือ คนให้มันเข้ากันดีอะค่ะ ไม่ให้มันเป็นล้ำ คือจะใช้ตะกร้อก็ได้ หรือจะใช้ไม้พายแบบฟ่อนก็ได้ จะบี้บี้ด้วย บี้บี้บดบด โอเค ได้แบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ก่อนแล้วระหว่างพักไว้ก่อนฟ่อนจะอุ่นเตาเลย เตาอันนี้ใช้เตาของญี่ปุ่นนะ เขาให้ใช้ไฟอ่อนสุดๆ ก็คือเบอร์หนึ่งพอ เอาเบอร์สองแล้วกัน แม่ใจร้อน แล้วก็ ฟ่อนจะใส่น้ำลงไปด้วยสองหลุม เย้ย เพราะว่าเราต้องการให้ตอนที่เรา ทำแพนเค้กซูเฟล่เนี่ย มันแบบมีความชุ่มชื้น มีความ moist เราก็ใส่น้ำไปด้วย แต่ในอีกสี่หลุม หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะไม่ใส่ ความชื้นมันจะอวนอยู่ในกระทะนี้ กระทะนี้ของริโคป้านะคะ ของญี่ปุ่น ฟ่อนขอดาวมันลง เป็นหนึ่ง โอเค เพราะเขาบอกว่าให้ใช้ไฟเบาสุดๆ เนี่ยค่ะ เราก็ใส่น้ำไว้ประมาณนี้ แล้วก็ปิดมันไว้ โอเค พักอันนี้ไว้ แล้วก็มาตีอันนี้ต่อ เราจะตีไข่ขาวผสมกับน้ำตาล สิบห้า กรัม ทยอยใส่ แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปนิดนึง เพื่อให้ไข่ขาวมันขึ้นฟูได้มากขึ้นค่ะ มะนาวที่ใช้ก็แบบเสี้ยวหนึ่งพอกะได้เลยนะ เนี่ยใช้แค่นี้เองอะ แล้วก็บีบเขาลงไป ชึบ แล้วฟอนก็จะต้องมีตัวช่วย ที่ตีไข่นะคะ ใช้ของเคนวูด แต่ก่อนที่จะตีลืมค่ะ ต้องตวงน้ำตาลก่อน สิบห้า กรัม เหมือนทุกครั้ง น้ำตาล ใช้น้ำตาลอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าใช้น้ำตาลเบเกอรี่ทำ มันก็จะละเอียดเนียนละลายง่าย สิบห้า กรัม อุ้ย เป๊ะอะ มือแม่นี่ไม่ธรรมดา อ้อย สิบเจ็ด แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะตีจนไข่ขาว ส่วนผสมไข่ขาวหรือเมอแรงของเราเนี่ย ตั้งยอดอ่อน ไม่สิ ตั้งยอดเกือบแข็ง ใช้ hand mixer ของ Kenwood เนาะ แล้วก็ลุยเลย ให้ฟองขาวมาก่อนนะ แล้วเราก็ฟองขาวมาประมาณนี้ แล้วเราก็ทยอยแบ่งน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ ใส่สักสามครั้งก็ได้ค่ะ ครั้งแรกเสร็จเราก็ตีต่อเลย อ่า พอฟองเริ่มละเอียดก็หยุด แล้วก็เติมน้ำตาล ชุงชุงชุง หมดเลยแล้วกัน ขี้เกียจหลายรอบ โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ลุย จะมีข้อควรระวัง ของการตีน้ำตาลกับไข่ขาวนิดนึง ถ้าภาชนะไม่สะอาดจะตีขึ้นยากมากนะคะ ถ้ามีไขมัน หรือถ้าไข่ขาวปนไข่แดงเนี่ยก็จะตีขึ้นยากมาก อ่า เดี๋ยวลองดูนะ จะเทสให้ดูว่าเป็นยอดหรือยัง ชึ่งเนี่ย ยอดแข็งไม่แบบ พอประมาณนี้นะคะ เวลาตีพวกเมอแรงตีไข่ขาวเนี่ย ระวังตีเกินนะ ตีเกินแล้วมันจะแตกตัวเลย มันจะใช้ไม่ได้เลยค่ะ โอเค แล้วเราก็จะผสมส่วนผสมไข่แดงกับไข่ขาวรวมกัน ส่วนใหญ่ ควรจะเอาไข่ขาวค่อยๆแบ่งลงไปในไข่แดงค่ะ หนึ่ง คราวนี้ก็จะใส่ด้วยความเบามือนะคะ คนแล้วพลิก คนแล้วพลิก ไม่บีบนะคะ เหมือนอย่างตอนทำมาการองอ่ะ เราพยายามจะแบบ คั้นบีบมันใช่ไหม แต่อย่างในคลิปนี้จะเห็นว่าตอนตีไข่ขาวคราวนี้เราใส่น้ำมะนาว เมอแรงก็ขึ้นเร็วกว่า อย่างเห็นได้ชัด ใช้ตลบแบ่งครึ่ง ตลบ ตลบรวม ได้หมดเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้พอแล้ว เรียบร้อย พอชั่นนี้ได้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ ถ้าใครมี ถุงบีบ อยากใส่ถุงบีบได้ แต่ แม่ฟ่อนขี้เกียจใช้ แม่ฟ่อนก็จะใช้ช้อนเนี่ยแหละ ชุบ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 ลง เพราะว่าเจ้ากระทะของแม่ฟ่อนเนี่ย มันมี หลุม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 อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากทาน้ำมันก่อน กลัวติดก็ได้นะคะ อุ้ยแม่ฟ่อนลืมใส่น้ำมันปะ ตายแล้ว ลืมใส่น้ำมัน ลืมใส่น้ำมันพืชหนึ่งช้อนชา เราใส่มันลงไปเลยดีไหม ต้องแล้วแหละ <laughs> ลืมอ่ะที่จริงนะคะ ต้องใส่น้ำมันหนึ่งช้อนชาลงไปในส่วนผสมของไข่แดงนะ แต่เราลืมอ่ะ หนึ่งช้อนชาเนาะ <laughs> อ่ะ มันจะออกมาเป็นยังไง น้ำมันพืชใช้น้ำมันอะไรก็ได้ น้ำมันรำข้าว น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันปาล์ม ป้อนใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ หนึ่งช้อนชา one teaspoon เสียใจจัง คิดว่า perfect แล้วนะรอบเนี้ย เพิ่งบอกไปเองว่ามันด้นสดไม่ค่อยได้ ใส่พอให้มันมีน้ำมันนะลูก โอเค แล้วก็ต้อง be gentle กับมัน จริงๆไม่ควรทำนะคะ บอกไว้เลยแต่ความลืมเป็นเหตุสังเกตได้ แม่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> แล้วก็จะใส่สี่หลุม พยายามใส่ให้เขาตั้ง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 เป็นภูเขา แล้วเราก็จะปิดฝาอบเขาประมาณ ห้า นาที แล้วก็พลิกด้านเขา แล้วก็อบต่อ ห้า นาที ห้าถึงหก นาที แวรี่ได้นะ โอ้ยมันยุบเลยอ่ะ ใส่น้ำมันทีหลัง ความ perfect ที่เราคาดหวัง เสียใจจัง แม่เสียใจ ถ้าใช้ถุงบีบอะค่ะ เราก็ค่อยๆบีบ ลงไปลงไป แต่เราทำกินเองอะหน้าตามันไม่ต้องสวยมาก โอเค และส่วนสำคัญมากๆ คือต้องปิดฝา แต่ขอเติมน้ำหน่อย น้ำแม่หาย โอเค ที่จริงน้ำเยอะน้อยไม่เป็นไรนะ คือแค่ให้เขามีไอน้ำเข้าไป เราก็ปิดฝา เป็นอันเสร็จ รอประมาณ ห้าถึงหก นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคค่ะ ผ่านไปประมาณ ห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม ว้าว นางฟู <laughs> นางฟูแล้วหอมมาก โอ้ยทุกคน มันติดกระทะอะ แม่มั่นใจในตัวเองไปหน่อย แม่น่าจะทาน้ำมัน อย่าคาดหวังความสวย แม่มั่นใจไปหน่อย เห็นนะ ทีแรกเตรียมเนยไว้แบบกินข้างๆ แต่ตอนนี้ต้องด้นสดแล้ว ขอทานหน่อยนะ เพราะเราไม่อยากให้มันติด เราก็จะเปลี่ยนหลุมในอันถัดไป เราก็จะสืบมันลงไป เนี่ยมันไม่ควร มันไม่ควรติดอ่ะ <laughs> มันก็เป็นฟลัฟฟี่ที่ติด หืม แทนที่จะแบบ perfect อ่ะ โอเค บทเรียนคราวนี้คือเราอ่ะ ลืมใส่น้ำมัน โอเค ไม่พรีพร่ำทำเพลง คว่ำและทอดต่ออีก ห้า นาที เดี๋ยวเราจะกินคู่กับกล้วยหอมนะคะ ชาดา ระหว่างนี้ก็ปอกกล้วยหอมรอ จริงๆ ถ้าค่อยๆจัดมันก็จะสวยเนาะ แต่เราทำกินเองก็ เอาพอดีพอดี โอเคค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้ว The moment of truth again three two one ซึบ อุ้ยน้ำหยดใส่แพนเค้ก
กลิ่นดีจังเลย
ถึงกับเดินมา
เดินมาดมเดินมาดม หอมทะลุแมสครับหอมทะลุแมส
จะแก้ตัวเลยไหม เอาละนะ เฮ้ย ซูเฟล่อยู่นะ นี่ อ่า แล้วก็เป็นอันเสร็จปิดเตาจ้า แล้วก็จริงๆนะคะ ถ้าทาเนยหน่อยเนาะ ทาเนย จริงๆจะตัดเนยเป็น ชิ้นๆก็ได้ หรือทามันตั้งแต่แรกนะคะ ตั้งแต่ตอนลงกระทะก็จะไม่ติดเนี่ยก็จะสวยๆแบบด้านนี้ ถ้าเรา ไม่มั่นใจในกระทะของเราเกินไปนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แพนเค้กซูเฟล่ แพนเค้กนุ่มนิ่มเหมือนก้อนเมฆ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า แต่เดี๋ยวขอถ่ายภาพก่อนเนาะ ผ่านไปเกือบสิบนาทีหลังจากที่ตากล้องถ่ายนะคะ ดูกล้วยก็เริ่มดำแล้ว แพนเค้กของเราก็ยังไม่ยุบนะคะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่ติดว่ามันติดกระทะก็จะ work มากๆเลย แล้วก็
ให้มาชิมแล้วครับ
<laughs> มีคนมาชิมแล้ว
ซันจอย
อ่า เอามีส้อมอันเดียวค่ะ รบกวนหยิบส้อมเพิ่มหนึ่งอันได้ไหมคะ ในเก๊ะค่ะ
เอา
ในเก๊ะ จริงๆไม่ต้องรอสิบนาทีนะคะ กินได้เลยหลังเสร็จ
ครับ
มันจะได้ร้อนๆ
ครับอ่ะ ทำ side effect
เป็นไง เป็นไง
อืม สัมผัสได้ถึงความตั้งใจในการทำนะ
จริงเหรอ
รสชาติดีครับ อืม
อืม อืม fluffy
อยากกินกับซอสช็อกไอ้พวกแบบ
ช็อกโกแลตซอส
ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยก็จะอร่อยเลย
ลดน้ำตาลได้อีกนะเนี่ย นี่ขนาดฟอนลดแล้วนะ ยังลดได้อีก เพราะว่ายังหวานอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไอ้ความผิดพลาดที่ฟอนลืมใส่น้ำมันอะ ชุ่มชื่นน้อยไปนิดนึง มันน่าจะแบบ คือถ้าไม่พลาดน่าจะโอเค แล้วก็ถ้าใส่น้ำมันตั้งแต่ตอน ตอนแรกอะ ก็น่าจะโอเคเลย อันนี้เนยที่เอามาทาเป็นเนยเค็มนะคะ
ครับ อืมเสียง กัดไปโดนซ่อม ดังบักเลยพี่
Sorry ฟันหักไหมเนี่ย
ครับเลย
Sorry
นี่อยู่คณะไหน
โอเคค่ะ ก็สรุปสั้นๆว่าสูตรนี้โอเคนะคะ อมหวานแล้ว สำหรับฟ่อนลดน้ำตาลได้อีกหน่อย น่าจะสักแบบ สิบสอง กรัม แต่ถ้าลดน้ำตาล อาจจะต้องทำใจเรื่องการตีไข่ขาวเนาะว่าจะตียากขึ้นหน่อย แล้วก็ อย่าลืมนะคะ อย่าไว้ใจกระทะตัวเอง อย่าคิดว่ามันจะไม่ติดแบบฟ่อน แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะใส่น้ำมัน น้ำมันสำคัญนะคะ คือถ้าใส่ตั้งแต่แรกเนื้อมันน่าจะจุยซี่มากกว่านี้ ไว้คราวหน้าเปิดสตูอีกเมื่อไหร่ เปิดครัวอีกเมื่อไหร่จะมาถ่ายนะคะ
ใช่
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey นะคะ วันนี้แม่ฟ่อน
ครับพ่อสโตนนะครับมาช่วยชิม
ก็ ก็ขอลาไปก่อนกับ Cooking Together เดี๋ยวมาซ่อมรอบหน้าแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ฟ่อนด้วยนะคะ อยากให้ฟ่อนลองทำเมนูอะไร มีเมนูอะไรมาแชร์แม่ฟ่อน พิมพ์ได้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้อยากทำอาหารเรื่อยๆ กำลังฝึกมือ เพราะเดี๋ยวพอบ้านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ ฟ่อนก็จะทำเยอะๆ ทำบ่อยๆ เลยค่ะ
โอเคก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับบ๊ายบายครับ